สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูก๊อฟวีรยาดิษเหมือน คุณครูประจำชั้นอนุบาล2/2 โรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายกันค่ะ การออกกำลังกายนะคะ หน่วยนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่าขยับกายสบายชีวีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก๊อฟก็จะมาบอกเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่เด็กๆสามารถที่จะทำได้ที่บ้านนะคะ เช่น การวิ่งแข่งค่ะ เด็กๆสามารถที่จะวิ่งแข่งกับคุณพ่อคุณแม่ หรือวิ่งแข่งกับน้องๆที่บ้านก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะการกระโดดค่ะ เด็กๆสามารถที่จะกระโดดขาเดียว กระโดด2ขาเอาละค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการปีนป่ายเครื่องเล่นสนามค่ะ เด็กๆสามารถที่จะปีนป่ายเครื่องเล่นสนามได้ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อมาค่ะ การออกกำลังกายที่ง่ายๆอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆสามารถทำไปพร้อมๆกันได้เลยก็คือการเต้นแอโรบิกค่ะ แบบนี้ นะคะ ต่อมาก็คือการทำโยคะค่ะ โยคะในเด็กก็มีอย่างเช่นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะถ้าเด็กๆออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เด็กๆก็จะทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก๊อฟก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย